ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งงัวป่วยนะครับ งัว พี่น้องนางปีใหม่นะครับที่ป่วยเมื่อวานที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนี่คือภาพเก่าเด้อครับเด้อ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคืองัวตัวน้อยตัวนี้ เขาสิปลีกวิเวกไปอยู่ตัวคนเดียวด้วยอาการซึมบ่กินหญ้าบ่กินนมแม่นะครับ ยืนหงอยๆยืนคอตกนะครับ แล้วก็ ตัวเสือสีสั้นๆนะครับแยกปลีกตัวไปอยู่ผู้เดียว นะครับที่เอาภาพให้มาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับก็เป็นแต่น่าสงสารนะครับบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ แต่มื้อนี้ครับกลับมากินหญ้ากับแม่ได้แล้วลุกได้แล้วเมื่อวานนี้ นะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้ามื้อนี้ก็สามารถลุกย่างได้แล้ว แล้วก็มากินหญ้าครับ พี่น้องครับ นะครับก็มากินหญ้ากับแม่ได้ด้วยความมหัศจรรย์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยผมอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นของสมุนไพรที่อยู่ในสวนของผมนี่แหละครับนั่นก็คือ ฟ้าทะลายโจรเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับนี่คือฟ้าทะลายโจรที่ผมเมื่อวานนี่เอาให้ อีนางปีใหม่น้อยๆนะครับมันลอยแอบออกมาอยู่ในคอกของมันอยู่ในตรงกลางตรงนี้นะครับผมก็เลยเอา ฟ้าทะลายโจรหนึ่งกำมือครับสดๆเลยเด้ครับโยนไปให้เขาแล้วมันก็กินนะครับผมก็เห็นต่อหน้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ มันก็กินไปนะครับแล้วหลังจากนั้นมื้อนี้มามันก็อาการดีขึ้นผมก็โทรหาหมอครับเมื่อวานนี้ว่าจะให้หมอมาฉีดยานะครับผมก็เลยเอ๊ะ เช้านี้ก็เลยโทรไปยกเลิกนะครับว่าบ่ต้องมานะครับมันลุกขึ้นมากินยาได้แล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอีหลีครับนี่คือฟ้าทะลายโจรนะครับสมุนไพรที่ ผมอยากนำเสนอให้พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์ต่างๆก็แล้วกันครับ โดยเฉพาะงัวกับควายนะครับที่เฮามีอยู่นี่ผมเอาโยนให้กินแบบนี้เลยครับผสมกับหญ้าให้เขาแต่อันนี้แม่เขากินก่อนนะครับแต่ตัวลูกมันน่ะกินแล้วนี่ตัวน้อยๆนี่ครับมันไข่เมื่อวานนี้ นะครับก็ดีใจขึ้นมากครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนสมุนไพรของผมนะครับที่ผมได้ปลูกไว้อยู่ใน สวนสิบแสนผมนี่แหละครับผม ปลูกไว้ได้2 ปีแล้วนะครับตั้งแต่เป็นโควิดมานะครับผมก็เลยเอามาปลูกไว้จะหลายเติบแล้วครับเป็น10ต้นมันก็ขยายนะครับนี่คือต้น ฟ้าทะลายโจร นี่ครับคือฟ้าทะลายโจร ครับนี่ก็คือฟ้าทะลายโจรสดๆเลยนะครับที่ปลูกไว้เป็นเงาเป็นเงาแล้วก็ขยายง่ายเยี่ยมสุดๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ยได้อยากเอาให้พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อ งัวควายป่วยนะครับตอนแรกผมว่าจะผมโทรไปหาหมอได้ยกเลิกเลยครับว่าจะให้หมอมาฉีดยาให้มันลุกขึ้นมาย่างกินยาได้กับแม่แล้วโอ้ยดีใจแฮง ครับ ผมปลูกไว้ในสวนนี่แหละครับกับไต่ห่มไม้ห่มไหลเฮาเนี่ยเอาเบิ่งนี่คือหลักฐานประกันครับเช้านี้ลุกมาย่างกับแม่เห็นบ่ครับตัวน้อยขวามือนั่น นะครับตัวน้อยขวามือลูกย่าง มากินหญ้ากับแม่ได้อย่างสบายเลยผมก็ดีใจ บอกกับภรรยานะครับว่าโอ้ยมันเศร้าแล้วบ่ต้องไปเอื้อนหมอเด้อว่าซั่นโอ้ยสิมันดีแท้ว่าซั่นนี่ย่าง ได้นี่สดชื่นมากครับนั่นหญ้าอยู่ในปากก็กินได้สบาย นะครับ เห็นบ่ครับ สุดยอดครับ